เป็นตลาดพลอยจ้าตรงนี้
นี่ เมื่อกี้ยังไม่มีคนเลยตอนมาเมื่อเช้า
ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานตรีรัตน์ค่ะ เขาเรียกชื่อสะพานตรีรัตน์ จ้ะ
มีแต่ตลาดพลอยเมืองจันทร์
ที่ผ่านมาก็ตลาดพลอยจ้ะ
นะคะ
ทุกคน
ไม่น้อย
สวัสดีค่ะวันนี้ หมอนัด ป้าก็ มา โรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวสักครู่เราไปทานก๋วยเตี๋ยวกันจ้ะทุกคน จะมาโรงพยาบาลค่ะ หมอนัด เรื่องเกี่ยวกับ หัวใจโตจ้ะทุกคน เดี๋ยวไปทานก๋วยเตี๋ยวกันจ้ะ
ระวังรถข้างหน้าด้วย
สวัสดีจ้าทุกคนนั่งรถเที่ยวกันดีกว่าจ้าวันนี้
นู่นน่ะ เลยหัวสะพานไปมันจะมีช่องเลี้ยวซ้าย
จะไป
เนี่ย
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวจ้ะทุกคน ทานก๋วยเตี๋ยว ร้านเก่าร้านดั้งเดิมโบราณจ้ะ
เนี่ย นี่แหละ
เนี่ยจ้ะ
เนี่ยร้านน้องน้อยเนี่ย
ร้านน้องน้อยก๋วยเตี๋ยวเลียงก๋วยเตี๋ยวหมูเลียง เป็นร้านแบบว่า
ขวาเลี้ยวขวา
นี่เหรอ
ขึ้นนี่แหละ
นานมากที่ว่าเปิดมาแล้วนานมากเลยจ้ะทุกคน ขับเลยไปหน่อยจ้ะทุกคน วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวกันจ้า
วางรถนะลูกระวัง
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้าน ที่อยู่เมืองจันทร์นี่ละจ้ะเมืองจันทบุรีนี่ละจ้ะ นี่เรามาทานก๋วยเตี๋ยวกันร้านนี้ ร้านเก่าแก่โบราณของเมืองจันทร์จ้ะทุกคน เนี่ยจ้า เนี่ยค่ะก็เป็นร้านแบบ นั่ง
เอา
ง่ายๆสบายๆจ้ะ
เรียงเอา
เดี๋ยว
หมูเปื่อยกับลูกชิ้น
ก็คือแบบชื่อดังมาก ที่ร้านนี้ มีอะไรบ้าง
ก๋วยเตี๋ยว
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวให้สั่งมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะแต่ว่าลูกค้าจะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวก็จะแนะนำเป็นก๋วยเตี๋ยว มีทั้งเนื้อและหมู
เอาแบบของลูกก็ได้
เอาเส้นอะไรอ่ะ
ไม่เอาเส้นหมี่ขาว
หมี่ขาว
เนี่ยอันนี้
หมูเปื่อยแล้วก็ ลูกชิ้น
เนี่ยเขาจะมีขนมถ้วยขายด้วย
น้ำดื่มลูกค้าจะรับเป็นอะไรดี
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า น้ำเปล่าสามค่ะ
จะมีขนมถ้วย
เขา
ขนมตะละ
ด้วยจ้ะ
บอกว่าเปิดมากี่ปีนะ2 ปี
เลย
อืม
6 7
น้องน้อยเหรอ
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวน้องน้อย
น้องน้อยสวย
มีจะ5 ปีขึ้นน่ะแต่ไม่รู้กี่ปีอ่ะ
<laughs> มานั่งคุยกันเพลินๆจ้ะทุกคน
เลย 5ปีขึ้นน่ะ แต่ไม่รู้กี่ปี
เมื่อกี้เหมือนเขาบอกอะไร22 12เหรอ
อืม ไม่รู้เออ
ถึงนะ12อาจจะถึง
เดี๋ยวทานนี่ดีกว่า เนี่ย
ขนมตะไล
เขาเรียกขนมถ้วย
ขนมถ้วย
คนเขาเรียกขนมถ้วยแต่คนไทยขนมตะไล
<laughs> แต่ว่าคนจันทร์ อ๋อ
ถ้วย อืม
นี่ก็จะเรียกว่าขนมถ้วยจ้ะ
เส้นเล็กรวมหมูจ้ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองทานมาก่อนนะเนี่ย หนึ่งถ้วยจ้ะทุกคน
เขาให้ถ้วยเบลเลอร์ค่ะ
ถ้วยเบลเลอร์
โอเคมาก อันนี้อะไรนะ
หมูรวมเขาจะมีคากิมีหมูเปื่อยมีตับมีหมูสดมีลูกชิ้น
อันนี้ก็อร่อย หนึ่งถ้วย
อืม
อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม
ขออนุญาตลงอาหารนะคะมีค่ะหมูเปื่อยลูกชิ้นจ้ะอันนี้
ค่ะ อันนี้
ได้เลยค่ะระวังร้อนนะคะ
ค่ะ นี่ก่อนอร่อยไหม
น้ำอ้อย ต้องเติมน้ำอ้อยเข้าค่ะ
อืม น้ำวาชอบแต่เติมแต่น้ำส้มกับ
ไม่ใส่น้ำตาลเลย
<laughs> หล่นเหรอ
ต้องชิมน้ำก่อนนะเผื่อจะเค็ม
ใช่ค่ะ น้ำวาจะชอบกินแต่เปรี้ยวๆเปรี้ยวกับเผ็ด
อืม
แต่จะไม่กินหวาน
ดีไม่กินหวานนะความติดหวาน
แต่เผ็ดก็ทำให้ท้องอืดนะ เผ็ดเปรี้ยวอ่ะ
เผ็ด กินไม่ได้เดี๋ยวนี้
น่าทานมากแต่ว่า ลูกสาวบอกว่าอร่อยแล้ว
ใช่ แต่ว่าจันทบุรีอ่ะมันจะอาหารจะติดหวาน
หวาน
หวานอืม
ใช่ อร่อยจ้ะทุกคน
อร่อย ยายก็จะกินแล้ว
โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวป้า ทานก๋วยเตี๋ยวจ้ะ เนี่ยจ้ะ ขอบคุณทุกๆคนทุกกำลังใจจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชม Thank you thank you ขอบคุณค่ะ
เพิ่มเติมค่ะ ไม่ได้มากินเป็นปีก็ยังอร่อย
อร่อยนะ
อืม มันอยู่ที่น้ำปรุง อยู่ที่น้ำซุป
แม่ว่าอร่อยนะ
ไก่ก็จะครึ้มๆหน่อยจ้ะทุกคน